เอ้ยกอไก่ขอไข่เรือล่าม ขอขวาดของเราขอควายเข้านา ขอคืนขึ้นค้าง ขอขังข้างฝาต่อตามใจดี งู
งองูใจกล้าก่อน
งูใจกล้า โตตาใจดี ชอชิงตีดังชอชาวิ่งหนีชอโชวามตี แบบไปเจอคู่กัน
ชอกระเชอคู่กัน
ยอหญิงแกะขน
เหอ
นั่งแกไปเอานมก่อน
ยอหญิงโสภา
ยอหญิงจบพา
อ่ะนั่งลงเดี๋ยวค่อยนกฮูกทีหลัง
แก น้องก่อน
ไม่เราไม่ให้นกฮูกช่วยสิ อ่ะ
จอดา
สวม
สวมพัน ตาตาขึ้นขัง
หุนหัน
หุนหัน จอฐานเข้าล่อง
ทอนาง
ทนังหน้าขาว
นางมังทอนางมณโฑหน้าขาว
จังนูหน้าขาว ถอดเข้าหนึ่งย่อง โนเนนไว้วง โลเด็กคิงคอง
ดอเด็กต้องนิมนต์ดอเด็ก
เด็ก
ต้อง
ฮึฮึ
นิมนต์ อ่ะนี่อะไร
เต่า เต่าเต่าใน
โอเค
ตาถึง ทหาร ตะทง นะ
ฮะ
หนูสีดำ
นอหนูขวัก
น้อหนูขวักไขว่ มอไม้ท่าถม มอปลาตากลม ผาพึ่งทำรัง ว่าฝาทางทงทาง จอยักษ์เที่ยวยาง
พอพาน
พอพาน
วาง
ก็ ยักษ์เที่ยวในด้วยนะ
ไม่มีใช่ไหม อันนี้อะไรครับ ฟอ
ฝาฟัน
อย่างนี้เลยเหรอ ฟอฟันสะอาดจัง เดี๋ยวยังไม่ถึงฮอนกฮูกพอสำเภา
ทางเบา
กลาง
กลางใบ
มอ
หมอมาคึกคัก ยายอยากเกี้ยวใหญ่ ลอยลอยปลาใบมี อันนี้มีตรงโมด้วย
ใช่ครับ อันนี้คืออะไร
แตงโม
รอ
ลอลิงไก่เรา วงแหวนได้ลีลา
โอ้แหวนลงเยอะ อันนี้
ชาลาลีลา
พอแล้วพอแล้วใจเย็นๆนี่อะไร
ยายยุ้ย
สอฤาษี
กาสี ชอเสือ
ดาว
ดาวนอง หอหีบใส่ฟ้า
รอจุ
อายาจุเลียลา
<laughs> เดี๋ยวตั้งสติตั้งสติ อันนี้อะไรครับ อ
อ่าง
เนือง
นิ่งนอนเดเลย
พ่อ ตั้งใจตั้งสติลูกฮอนก
อาคุณตีเด
ฮอนกฮูกอะไร แหม เล่นแล้ว ยาย
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
เอาจบเลย
happy birthday to you.
เอาใหม่ เอาใหม่
Happy birthday to you.
Happy birthday ยายเนย
Happy birthday, happy birthday ยายเนย
จะเป่าหลายรอบแล้วนะ <laughs> ไอ้ทำไมให้ยายเป่าล่ะ ยายเป่าไม่ใช่เหรอ เอ้า birthday ยาย ยายต้องเป่า